จะมาให้อาหารปลาแบบใหม่นะครับ ที่วัดพระลอยนะครับผมวันนี้ จะมีแบบ
เราเพิ่งเห็น
เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยสไลด์ปื้อดูดิ ดูของน้องอินชอนนะครับ นี่น้องอินชอนใส่ไปปุ๊บ ดูปลาเดี๋ยเพียบเลยเดี๋ยวดูน้องอาชา อาชาเอาเท ไปแล้ว ดูดิปลาเพียบเลยปลารอกิน โอ้โห
เพียบ
โอ้โหปลารอกินเพียบเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห
ฉันจะเพิ่งรู้แต่แม่ถ่ายรูปให้
เพียบเลยอ่ะ
แม่เก็บแม่หาเป็นตัวแกได้แกแล้ว
อันนี้น้องอาชาจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับมีอะไร
จุดชมวิว
ใช่ปะ มาแล้วน้องอาชาครับ น้องอาชากำลังจะใส่ไปแล้วเอาใส่ทีละนิดทีละนิด เอาใส่ทีละนิดโอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ปลากินเพียบเลยพี่ชา โอ้โห ดูปลารอเลยอะ เหมือนปลารู้เลยว่าทหารต้องมาทางนี้ โอ้โห
โอ้โห ทำไม
เพียบเลยอะ
วะ
เดี๋ยวให้น้องอาชา
ให้ไปเรื่อยๆ
ดูปลา ดูน้องอาชาให้เมื่อกี้ดูปลาแบบรอแบบ
ตรงนี้บรรยากาศโคตรเย็นอะ
เฮ้ยไอ้ฉันเมื่อกี้เราเอาปลาช่อนมาปล่อยตรงนี้ได้ปะ
<laughs> โอเคโห
ว่ากระโดดลงข้างทาง
น่า
เราไม่เอาปลาช่อนมาปล่อยตรงนั้นแม่ว่ากระโดดลงข้างทาง นี่ไปดูนี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปดูอินชอนต่อ
มีอีกอันหนึ่งด้วยนะ
นี่อินชอน ไหน ใส่ดิ พอดูดิปลายทาง โอ้ดูปลารอแล้วปลารอแล้ว
ที่แบบว่า
แล้วน้องอินชอนกำลังเทครับ กำลังเทไปแล้วโอ้โห ทำไปดีลูก ปลารอกินตรงนู้นอะ พอถ่ายทีหลัง ทีละเม็ดทีละเม็ด
ให้หลายๆเม็ดสิ แบ่งกินมั้ง
แบ่งกันหมดเดี๋ยวเติมใหม่เดี๋ยวเติมใหม่เอาอินชอนใส่ดิ ดูปลาดูปลาทางนู้น
ว้าว
เอาเลยหนึ่งสองสาม โอ้
เชีย
ไปแล้ว โอ้สองชุด เหมือนรางฮอตวิวโอ้ปลาเพียบเลย
ว่ายไหลขึ้นมาบนเรือ มันแดงเงินตัวทองมันว่ายน้ำ ไปนู่นละเดี๋ยวบ้านนะออกแล้วมั้ง
โอ้โห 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 โอ้โห
อุ้ยตายมันยังไม่ตาย คือตายแล้ว ที่มันลอยอ่ะอ๋อตายแล้ว แต่แค่ว่า
อย่าลืมกดติดตามให้น้องอาช่าน้องอินชอนด้วยนะครับ